แล้วเมื่อกี้ทำไมหนูไม่อยากจะมาหาเงินเขาจอดรถอุ้ม มาไวๆอะลีลาเขาบอกว่าอยู่ก็ฟอร์ดก็ไม่อยู่อะ
เรียกมา
ไอ้อุ้มเลย อุ้มเลย
หาเงิน
ไวๆใช้ไวๆลูกเดี๋ยวเขาจะไปตั้งเครื่องโอ้โหแล้วก็วิ่งตาม ไวๆลูก เอาไปจับมาไป
หาเงิน
<laughs>
มาดิ
ไปเร็วๆลูก ไปให้เขาอุ้มก่อนให้เขาอุ้มก่อน
มานี่เอ้า
<laughs> มัวลีลา นั่งกลางนะนั่งกลางนะอย่านั่งหน้า นั่งหน้าอย่าขูดลายหมด นั่งลูกหันหน้าไปงุดจับมันหันหน้าทำเลไปงุด หันหน้าไปงุดลูกหันหน้าไปงุดหาเงินจับดีๆมันไม่ถนัดละ อย่าไปนั่งหน้าลูกอย่าไปนั่งหน้านั่งกลาง โอเคขาขึ้นเลย
เจ๊จับมาสิ
วุ่นวาย วุ่นวาย
ขา
แบ่งกันแบ่งกันนั่ง แบ่งกันนั่ง แบ่งกันนั่งอย่าน้องนะ ไป <laughs> วุ่นวาย วุ่นวายนะคะ ลูกสองลูกสองอันนี้นั่งหัวโอ้นั่งบนในนั้นพี่ได้ด้วยนะครับครับ ทำดีลูกทำดีๆอย่ายืนพลาดทางเงิน อย่ายืนพลาดล่วงทำเงี้ยทำดีๆกระตูดมานั่งแม่ละ ระวังล้มไปทำดีๆทางเงินเดี๋ยว ไม่ต้องขับไปอะ เดี๋ยวมันยืนพลาดไง ทางเงินเหยียบแม่แล้วนะ ฮะ เดี๋ยวมันยืนพลาดแล้วเข้า